มาริวันเบอร์ทองมาริวันเฮ้เฮ้สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและเด็กๆทุกคนกลับมาพบกับครูตุ้ยครูมาริวันเบอร์ทองโรงเรียนอนุบาลทับมาเทศบาลตำบลทับมาอำเภอเมืองจังหวัดระยองสัปดาห์ที่แปดหน่วยการเรียนรู้หนูน้อยนักสัมผัส เฮ้เฮ้ประกอบด้วยอ่านักเรียนฟังนะคะอ่ะการมองเห็น การชิม รส การดมกลิ่น การได้ยิน อ่า การชิมรสเด็กๆเคยชิมไหมคะน้ำตาลทำไมคะ รสหวานไหม หวานเพราะฉะนั้นเด็กๆทานเล่นได้ไหม ไม่ได้นะคะเพราะถ้าเด็กๆทานเล่นอาจให้เป็นเบาหวานได้ อ่าซอสเด็กๆคะ เด็กๆไปทานเล่นได้ไหมไม่ได้เพราะซอสทำไมคะให้รสชาติของความเค็ม อ่าต่อไปด้วย นี่น้ำอะไรคะเด็กๆอ่าเด็กๆคงเคยเห็นผู้ปกครองทำไหมคะคือน้ำนัวน้ำปลาร้ารสชาติเค็มกว่าซอสนะคะ อันนี้คือรสชาติเค็มเด็กๆไปทานเล่นไม่ได้นะคะอาจจะทำให้เป็นโรคไตได้ อันนี้คือการชิมแต่ละรสนะคะ มือนะคะนักเรียน มือไม่ได้ทำอะไรบ้างเอ่ย ตอบครูตุ้ยสิอ่า มือเราเอาไว้จับดินสอ ไว้จับของต่างๆไม่ว่าจะเป็นตุ๊กตา โทรศัพท์เห็นไหมคะเอาไว้จับ ตาตามีไว้ทำอะไรคะ ไว้การมองไว้ดูสิ่งต่างๆดูสิ่งที่สร้างสรรค์นะคะเด็กๆอ่าแล้วก็วิธีดูแลรักษาตาทำไมคะเมื่อเราดูโทรศัพท์มากๆก็จะทำให้ทำไมคะปวดตาเพราะฉะนั้นเราโดยดูแลการรักษาโดยการพักผ่อนหลับตาให้เต็มที่หรือพักผ่อน หูมีไว้ฟัง อย่างเมื่อสักครู่ นักเรียนฟังใกล้ได้ไหมคะไม่ได้ค่ะเพราะอะไรคะอาจทำให้เราหูหนวกได้เพราะเนื่องจากเสียงดังมาก คนเราถ้าจะฟังเพลงจะต้องฟังเพลงไม่เกินห้าสิบเดซิเบลอ่า อย่างเมื่อสักครู่นักเรียนทำตามไม่ได้นะคะเสียงมันดังมากปากของเรานะคะ มีไว้พูดสิ่งที่สร้างสรรค์นะคะเด็กๆเราพูดสิ่งสร้างสรรค์เดี๋ยวครูตุ้ยจะยกตัวอย่างนะคะสวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่อันนี้สร้างสรรค์ไหมคะลูกอ่าสร้างสรรค์นะคะเพราะฉะนั้นปากมีประโยชน์มากนะคะ สุดท้ายนี้ครูตุ้ยขอฝากให้นักเรียนดูแลตัวเองนะคะ ล้างมือด้วยแอลกอฮอล์ทุกครั้งเมื่อเราไปสัมผัสสิ่งของต่างๆที่ไม่ใช่ของในบ้านของเรา ออกนอกบ้านควรสวมหน้ากากแมสทุกครั้งถ้าเราออกนอกบ้าน สวัสดีค่ะบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้า